จริงวิธีเทพที่พี่บอกก็คือ คิดแบบประมาณนั่นแหละมาดูกันทีละข้อนะครับ ดูข้อแรกก่อนเลย สูตรอย่างง่ายเป็น CH3 ถูกไหมจริงๆมันต้องห้อย N นี้ถูกไหมครับเราไม่รู้ว่า N คือเท่าไหร่แต่เขาบอกว่าความหนาแน่นน้อยกว่าออกซิเจนนิดเดียวเองอันนี้ออกซิเจนมัน32ถูกไหม แปลว่ามวลโมเลกุลตัวนี้ก็น่าจะเกือบๆ32ก็น่าจะประมาณ30ถูกไหม เฮ้ยเสร็จแล้วเหรอ แล้ว30มันตรงพอดีเลยครับมันคือ C2H6 ไงครับ พอดีเลย30มันบังเอิญ ทีนี้มาดูข้อต่อมา เขาบอกว่าบอลลูน จะมีปริมาตรเหลือเท่าไหร่ก็ใช้ P1 V1 ส่วน T1 ใช่ไหมแทนค่าเข้าไปทีนี้วิธีที่พี่ใช้แทนค่าเนี่ยตอนแรกมันอย่างละ1ลิตรแปลว่าตอนแรกต้องเป็น2ลิตรใช่ไหมครับพี่ใช้วิธีคูณ factor เข้าไปเลย เพราะว่าอุณหภูมิที่ลดลงเนี่ยครับ มันทำให้ปริมาตรลดลงใช่ไหมก็อุณหภูมิไปคูณให้ค่ามันน้อยลงอุณหภูมิเก่าเป็น300อุณหภูมิใหม่เป็น250ก็เอา250ส่วน300ไปคูณเลยเพราะเรารู้อยู่แล้วว่ามันต้องลดลง300ต้องอยู่ล่างเสร็จปั๊บ ความดันที่ลดลงต้องทำให้ปริมาตรเพิ่มขึ้นความดันลดลงจาก1เป็นครึ่งก็ต้องเอา2ไปคูณถูกไหม ก็คือ2ส่วน1ไปคูณแล้วเราก็ตัดกันครับ5ส่วน6ก็กลายเป็น5ส่วน3คูณกันเข้ามา2คูณ5ส่วน3เท่ากับ 0.33 ป่ะ เฮ้ย 3.33 ตอบข้อ1เลย นะครับถ้าเกิดใครแทนสูตรแล้วจะได้ factor นี้เหมือนกันบรรทัดสุดท้ายทำไมเราไม่เขียนบรรทัดสุดท้ายเลยล่ะ เร็วกว่าไหมถ้าเราสามารถเขียนบรรทัดสุดท้ายได้เลยโดยที่ไม่ต้องตั้งสูตรโดยอาศัยความสัมพันธ์ที่ว่ายังไง คูณอุณหภูมิค่าต้องน้อยลง คูณความดันค่าต้องมากขึ้นเรารู้ว่าใครอยู่บนอยู่ล่างใช่ไหมจบแล้ว ไม่ต้องเขียนสูตร ลดโลกร้อนครับไม่เปลืองหมึกปากกาโอ้โหเวอร์ไปนะ ทีนี้มาดูข้อนี้ ความดันไอน้ำครับความดันไอน้ำ เธอก็ต้องหักออกถูกไหมครับ เพราะว่ามันมีความชื้นอยู่เอา 23.76 ไปลบออกจาก 755 จะได้ 732.14 ถูกไหม P จะกลายเป็น 732.1.24 ป่ะ 731.24 นี่คือ P V ก็เป็นนี่ไงครับ V 0.1 ลิตร ได้ P ได้ V เขาให้หาอะไรมวลของออกซิเจนที่เกิดขึ้นมวลคือ N คูณด้วยน้ำหนักโมเลกุลใช่ไหมครับ N เท่ากับ PV ส่วน RT ก็เอา PV มาคูณกัน เขียนตรงนี้ไปเลยแล้วกัน P หารด้วย760นี่ได้ P แล้วนะ V คือ 0.1 ส่วน RT RT ของเราที่อุณหภูมิ 25 องศา RT ประมาณเท่าไหร่ดีหยวนๆไป 24.5 ถูกไหมเรามาเขียนตรงนี้แล้วกันจะได้สวยๆ นี่คือ n ถูกไหมครับ เสร็จแล้วต้องไปคูณน้ำหนักโมเลกุลของไฮโดรเจนอีกทีนึงก็คือคูณเข้าไปด้วย 2 นี่คือคำตอบ นะยังไงคิดเลขยังไง ไม่รู้ เธอถ้า760นะครับ ลบ76อ่ะ เหลือเท่าไหร่600กว่า แต่ถ้าลบแค่38อ่ะ จะประมาณนี้ปะ ประมาณนี้ไหม ถามว่าเฮ้ยพี่เอาอะไรมาเขียนอ่ะแล้วมันได้อะไรขึ้นมาเธอลองนึกภาพนะ ถ้า760เนี่ยครับ ลบด้วย38เนี่ย38เป็นครึ่งหนึ่งของ76ใช่ไหมครับ ดึงตัวร่วมออกครับมันจะได้เป็น760คูณด้วย1ลบ 0.05 มองออกไหม ดึง760ออก มันจะได้1ลบ 1.05 มันก็คือคูณด้วย 0.95 แล้วถ้าเกิดมันได้เท่านี้พอดีแปลว่าเทอมนี้คือ 0.95 ถูกไหมแต่เปิดแล้วตัดออกมาวิธีนี้ครับ มันจะได้เทอมแรกเป็น 0.96 โดยประมาณนะครับ เทอมหลังก็จะเป็น 0.1 หารด้วย 24.5 อย่างนี้ ทันไหม ลืมคูณ 2 ทีนี้เนี่ย 0.1 นะครับ ทำไงดี เธอเห็นที่พี่ทำอย่างนี้ไหม ก้อนนี้มันมาเป็นนี้แล้วนะ24มองเป็น24แล้วกันอย่าไปซีเรียสนะ มองเป็น24เสร็จปั๊บ24 96มันทำไมกันได้ มันตัดกันได้24ตอนนี้ได้4ได้เป็น 0.04 คูณกับ 0.1 ก็เลยกลายเป็น 0.004 แล้วคูณ2กลายเป็น 0.008 ถูกไหมครับ นี่คือข้อนี้คำตอบก็น่าจะประมาณ79ถูกไหม คงจะเลื่อนทศนิยมไม่ถูกตำแหน่ง นะก็เลยมีช้อยเดียวที่เป็นเลข8แต่เลขนี้เราถูกหมดแล้วนี่ เนาะ โอเคถัดมา ข้อ24จดเลขทันนะครับ ข้อ24 เขาให้ความตึงผิวมา ให้มาทำไมรู้ไหม ความตึงผิวคือการดึงดูดระหว่างโมเลกุลของของเหลวด้วยกันเองใช่ไหมครับถ้าแรงตึงผิวของน้ำมันมากกว่าเอทานอลแปลว่าใครหดตัวได้ดีกว่า ตอบแล้ว ใครหดตัวได้ดีกว่า แรงตึงผิวเยอะหรือแรงตึงผิวน้อย แรงตึงผิวช่วยลดพื้นที่ผิวใช่ไหม ถ้าแรงตึงผิวเยอะก็จะหดให้เล็กงั้นน้ำกับประหลอดเนี่ยประหลอดต้องขึ้นมาอย่างนี้ถูกไหม พี่ถามว่า ใครจะโดนประหลอดดันขึ้นมาได้มากกว่าน้ำถูกไหมครับเพราะน้ำแรงตึงผิวเยอะมันก็จะหดได้ดีงั้นระดับประหลอดฝั่งน้ำจะต้องสูงกว่าฝั่ง เอทานอลตอบข้อ2เท่านั้นเอง ไม่งั้นก็ใช้ความตึงผิวมาทำไมเนาะ โอเคมาดูข้อสุดท้าย มาดูวิธีคิดเลขนะครับข้อนี้ คิดยังไง มันมี choice ข้อนี้ choice ไม่ค่อยตรงเท่าไหร่นะแต่ก็โอเคมาดู เธอต้องใช้สูตรอะไรก่อน PV เท่ากับ G ส่วนมวลโมเลกุลคูณ RT อย่างนี้ใช่ไหมครับ เสร็จแล้วเธอต้องหามวลโมเลกุลออกมาเธอจะได้ว่ามวลโมเลกุลมันจะเท่ากับ GRT ส่วน PV ใช่ปะทันพี่ไหมครับพอเธอได้มวลโมเลกุลเสร็จปั๊บ ซัลเฟอร์เฮกซาฟลูออไรด์คือ SF6 มวลโมเลกุลเท่าไหร่ครับ F ตัวละ19 6ตัว114บวกอีก32 114บวก32เป็น146เธอก็เทียบอันนี้กัน นะแล้วก็มาถอด square root มันก็จะได้อัตราการแพร่ถูกไหมครับปัญหาคือไอ้ก้อนนี้แหละตัวเหนื่อยเลยMW มาค่อยๆคิดกัน G ก็คือเท่าไหร่ครับ 193.2 R ติดไว้ก่อนเพราะเรายังไม่รู้ข้อนี้ อุ้ย R ต้องแทนจริงๆครับใช้เท่าไหร่ดี 0.082 ดีกว่าเพราะ T มันเป็นเท่าไหร่62บวกเข้าไปเป็น เท่าไหร่335 PV P เป็น 6.2 V 30.4 บางคนเขียนแค่นี้ก็โอ้ยข้ามดีกว่าวะ เธอดูดีๆ6 3ได้เท่าไหร่18แล้วถ้า6หน่อยๆคูณกับ30หน่อยๆ30นิดๆ มันก็จะประมาณ180 190กว่าๆงั้นอันเนี้ย ตัดกันไปเลยได้ไหม ได้ เหลืออะไรเนี่ย เหลือแค่นี้ เหลือแค่นี้ปุ๊บเธอลองมองภาพนะ335เราก็มองเป็น333 ใช่ปะ335มองเป็น333แล้วพอเรามองเป็น333ปั๊บเนี่ย มันก็ไม่ได้ ค่าเพี้ยนเท่าไหร่เลยนะมันหน่อยเดียวเองอะ333คืออะไรครับ คือ 1,000 ส่วน 3ถูกไหม แล้วเราก็คูณกับ 0.082 ข้างหน้าเหมือนเดิม 1,000 มา เจอข้างหน้ากลายเป็น81ถูกไหม อันนี้ก็หาร3 82กลายเป็น81เพราะว่าอะไร มันจะได้ลงตัว ได้27จบแล้ว การประมาณตรงนี้มันก็อาจจะคลาดเคลื่อนไปหน่อยจริงๆอาจจะเป็น28ก็ได้ หรืออาจจะเป็น26หรืออยู่แถวๆเนี้ย27นั่นแหละง่ายดีแล้วเธอก็มาเทียบกับตัวนี้ครับ146เทียบกับ27นะแล้วเธอก็ถอด square root มัน เธอจะหารก่อนแล้วค่อยถอด square root หรือจะถอดตัวบนถอดตัวล่าง ก็ได้ เอาไงดี ถอดก่อนง่ายกว่าไหม แต่ค่าเพี้ยนเยอะนะมอง146ไป144เนี่ย ไม่เท่าไหร่แต่มอง27เป็น25เนี่ยเพี้ยนไปพอสมควรแต่ไม่เป็นไรเราอนุโลมกลายเป็นถอด square root อะไรครับโอ้ถอดก่อนเลยกลายเป็น12ส่วน 5.1 แล้วกันนิดนึงนิดนึง หารออกมาแล้วเนี่ย square root 27พี่ให้เป็น 5.1 นะ ไม่ซีเรียสนะ เพราะมัน5มันได้25พอ มันได้ต้องได้2กว่าถูกไหมครับ หารออกมาแล้วต้องได้ประมาณ 2.4 แต่ choice ไม่มีแต่มันก็ใกล้ 2.8 ที่สุดแล้วก็จัดไป จริงๆคิดกันเลขถ้าก็แค่คิดข้อนี้นะได้ 2.4 จริงๆ choice มันไม่มี choice ไม่ผิดนะครับโอเคเคลียร์ วิธีการประมาณตัวเลขที่พี่ใช้ทั้งหมดเนี่ยมีประมาณ 3-4 วิธีเท่านั้นเอง คือการประมาณ การสัดส่วนที่พี่บอกตัวใกล้ตัวไกลแล้วสัดส่วนแล้วก็มีเส้นจำนวนอะไรก็ แล้วก็เทคนิคการถอดรูทการกำลังสอง การตัดเศษส่วนประมาณตัวบนประมาณตัวล่าง มีแค่นี้ครับแต่เวลาใช้ปุ๊บเด็กตามไม่ทันมีบางคนมาเรียนกับพี่ด้วยเหตุผลเดียวเลยนะ โอ้ยรู้เรื่องแล้วเก่งแล้วปริมาณสารก็ได้หมดเลย อยู่ห้องคิงเตรียม จะมาเรียนกับพี่ถามว่าเธอได้หมดแล้วเธอเรียนอะไรเนี่ย ชอบมาดูพี่คิดเลข จะได้ซึมซับจะคิดอย่างพี่บ้าง อ้าวแล้วความรู้หลักการก็เนี่ยได้หมดแล้วนะเนี่ยจะเรียนแค่คิดเลขพี่คิดเลขหน่อยอยากรู้ว่าพี่ทดยังไงแล้วออกมาโคตรเร็วเลย เอาแค่เนี้ยจะเรียนกับพี่แค่เนี้ย มีนะแปลกมาก เดี๋ยวเรามาดู เรื่องต่อไป